สรุป ยู ยี่สิบสาม กันนิดนึงนะครับปิดบัญชีรายชื่อผู้เล่นที่จะดึงเข้ามาสู่ชุดนี้แล้วนะครับโดยที่ตัวต่างชาติเนี่ยนะครับเล็งเอาไว้แค่สองคนนั่นก็คือเบนเดวิดอันนี้เจรจาเรียบร้อยกับออกฟอร์ดแล้วนะครับและจะเดินทางมาอย่างแน่นอนแต่ว่ากระบวนการในการเดินทางก็อย่างที่เคยเรียนไปนะครับว่าจะบินไปที่โมร็อกที่มองโกเลียเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะลงฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยแล้วขากลับเนี่ยจะกลับไปเยอรมันก่อนซึ่งไม่ต้องมีการกักตัวเหมือนที่อังกฤษนะครับแล้วจึงจะกลับอังกฤษอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกคนนึงนะครับก็จะมองไปที่ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับน้องกันของเลสเตอร์นะครับซึ่งทางเลสเตอร์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการปล่อยตัวแต่ตอนนี้ลุ้นอีกนิดเดียวนะครับก็คือหนึ่งเรื่องการบาดเจ็บของน้องกันธนวัฒน์ที่ช่วงหลังก็มีอาการบาดเจ็บยังไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์พอหรือเปล่านะครับสองเรื่องของการเดินทางไปและเดินทางกลับจะทำอย่างไรนะครับแต่ว่ามันมีทางออกว่าอย่าง
ครับ
เลสเตอร์เนี่ยเขาก็มี โอ เอช แอล อยู่ในเบลเยียมนะครับที่ถ้ามาตรการมันไม่ได้เคร่งครัดมากนักเหมือนอังกฤษก็อาจจะบินไปที่ เบลเยียมอะไรทำนองนี้นะฮะนี่เป็นทางออกที่กำลังหาอยู่แต่ที่แน่ๆก็คือว่า นักเตะคนอื่นๆในต่างชาติที่ยังไม่ไม่ค่อยได้เห็นเนี่ยหรือว่าไม่ได้เล่นในลีกใหญ่ๆเนี่ยก็คงต้องยังไม่เรียกก่อนคราวนี้นะฮะก็จะจบที่สองคนนี้สำหรับทีมฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชุดไปชิงแชมป์เอเชียที่มองโกเลียนะครับซึ่งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะก็ค่อนข้างจะพอใจกับขุมกำลังที่มีอยู่โดยที่นักเตะที่มีอยู่เนี่ยก็คงจะมีเท่าไหร่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็อาจจะใช้เวลาซ้อมสั้นลงมาโดยที่อ่ะตัวสโมสรไหนให้มาในช่วงสุดท้ายเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้มาฝากกันแค่นี้เนาะโย
ครับ ใช่ครับก็ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งติดตามข่าวน้องกันน่าจะกลับมาฟิตแล้วนะพี่ปูรู้สึกว่า
นะครับ อืม
จะได้ลง ลงในทีม ยู ยี่สิบสามด้วย
อ่าถ้าอย่างนั้นสบายใจขึ้นมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมาร่วมทีม
อืม ครับ
ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยนะครับซึ่งทางเลสเตอร์ก็น่าจะปล่อยให้มาเล่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูเรื่องรายละเอียดเรื่องของการเดินทางอะไรเรื่องของโควิดอะไรหน่อยนะครับ